สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่ติดตามช่องโบศรีบีพีฟาร์มค่ะวันนี้โบก็จะ พาคุณผู้ชมมากินผักค่ะมื้อนี้รอบนี้ได้เป็นผักฟิลเล่หลายแห้งค่ะเพราะว่ารอบนี้ใส่ฟิลเล่ประมาณแปลงหนึ่งค่ะ แล้วก็ ในแนวกินเป็นยำ ยำอีกแล้ว <laughs> มีแนวกิน กินเป็นยำนะพอดีว่า พวกนี้มันเหลือ คือรอบนี้เนี่ยแบบหนอนหลายแห้งค่ะโบก็เลยแบบเลือก ตัวที่บ่มีฮอยหนอนเนี่ยขายค่ะแต่ว่าพวกที่ยังมีฮอยหนอนเนี่ยโบก็เก็บไว้กินเองนำนะคะเพราะว่า ย้านลูกค้าบ่ปลื้มก็เลยบ่ได้ขายหรืออาจจะมีเล็ดลอดออกไปอยู่ก็บ่ฮู้นะคะ มื้อนี้ก็ ตัวนี้ก็จะเป็น สลัดแดงค่ะ เรดโคลอนหรือสลัดแดงตัวนี้แบบแดงแห้งค่ะรอบนี้แดงแห้งเพราะว่าได้แดดดีค่ะรอบก่อนหน้านั้นนะจะเป็นแบบแดงบ่แห้งปานนี้จะออกเขียวประมาณนี้หลายกว่านะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นฟิลเล่ สี่ต้น ฟิลเล่ ตัวนี้จะกรอบแห้งค่ะ บางรอบกะกอดกันแบบนี้บางรอบก็ห่อ แต่คันโบน่ะมักแบบห่อเพราะว่ามันจะกรอบแห้ง แต่ว่าบางต้นกะบ่ห่อกะเป็นแบบนี้ บานๆแต่ว่าตั้งแต่โบปลูกมาเนี่ยบ่เคยต้นใหญ่เทื่อตอนนี้โบกำลังสั่งเป็นแบบเมล็ดเป็นซองของ ไฮคิวนะคะมาลองใส่เบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดค่ะต้นนั้นถูกเมล็ดตก เมล็ดละ1 บาทเลย แต่ว่าอัตราการงอกเขานี่บอกว่า 98% เลยค่ะเดี๋ยวเราจังสิมาลองเบิ่งในตัวนั้นค่ะเดี๋ยวนี้มื้อนี้เดี๋ยวสิพามาชิม ก่อน ตัวเนี้ยเป็นฟิลเล่นี่คือเก็บยามใดก็บ่ขมค่ะเพราะว่าเป็นผักสลัดที่เหมาะสำหรับเฮ็ดสลัดแห้ง <laughs> เนี่ยโบก็เก็บตอนเที่ยงตอนนี้ก็เวลาเที่ยงพอดีค่ะ แบบแดดจัดๆเลยมันตัวนี้ยังมีอาการสลบแต่ตัวนี้คือธรรมดาเลย แนมเบิ่งมันอาจสิเป็นหนามเลยค่ะคุณผู้ชมแต่มันบ่แม่นหนาม มันใบเขามีลักษณะเป็น เรียวๆซื่อๆ บ่เป็นหนามแบบแทงปาก เขาเลยเป็นสลัดแดง เป็นจั่งใดแหน่คุณผู้ชมที่กำลังเริ่มเพาะเริ่มปลูกใหม่ แต่ข่าวว่าต้นยืดกันสนั่นหวั่นไหวเลย แต่เขาไปเบิ่งคลิปที่บ่เฮ็ดเนี่ยพาเฮ็ดนั่นล่ะค่ะว่าเฮ็ดจั่งใดสิบ่ให้มันยืดแล้วคันมันได้ยืดแล้วเราสิแก้เขาได้จั่งใดอะค่ะ คันสิทิ้งไปเลยเสียดายเมล็ด คอฮ้อง คันเป็นมือใหม่อะ โบอยากให้ลองเพาะในกระดาษทิชชู่ ในกล่องพลาสติกกับกระดาษทิชชู่ก่อนค่ะ เพราะว่าเราจะได้เลือกเมล็ดเราได้ แต่ว่าคันเป็นแบบเมล็ดที่เขา คืออัตราการงอก 100 เปอร์เซ็นต์ นั่นก็เอาลงฟองน้ำเลยก็ได้ค่ะ บ่เป็นหยัง กรอบที่หนึ่งเลย กรอบกว่าคอสอีก คือนี่โบขายราคาเดียวกันเบิดเลย เพราะว่าในท้องตลาดส่วนมาก ตัวนี้เพิ่นก็จะขายแพงกว่าค่ะ เพราะว่าเมล็ดพันธุ์มันแพง หรืออาจจะเป็นแค่บางหม่องก็ได้ค่ะ ก่อนหน้านี้ที่โบซื้อตอนปลูกแรกๆ เมล็ดพันธุ์ตัวนี้จะบ่ค่อยมีเลย พวกคนเขาบ่ค่อยกินกัน แต่ว่าคันปลูกกินเองเนี่ย โบอยากแนะนำให้เป็นตัวเนี้ย กรอบ มันก็สิเป็นบางรอบ บางที่มันต้นใหญ่ต้นน้อย โบมักที่มันเป็นกอดๆ กันแนวเนี้ย มันเหมือนอันสลัดแก้วเลย แต่ตัวนี้คือฟิลเลย์ มาเปล่า คันผู้ใดสิเก็บกินตอนเที่ยง เอาย่านมันขมก็หักฮากมันออก แล้วก็จุ่มน้ำเปล่าๆ ไว้ ให้ยางมันออกนะคะ มันก็สิลดขมได้ กรอบอร่อย หรือสิแช่ตู้เย็นไว้จักคราวหนึ่งก็ได้ค่ะ 10-20 นาทีจั่งซี้ ก่อนกิน เราเก็บไว้เลย เราจะเพิ่มรสชาติขึ้นอีก เดี๋ยวโบจั่งสิพาทัวร์โรงเรือนอีกคลิปหน้า ช่วงนี้ลมค่ะ ลมกับปิพัด อะไรอิหยังก็ มุง หลังคามุงพลาสติกเฮา <laughs> เปิดไปเลยโรงเรือนหนึ่ง มื้อนี้โบก็จะลงกล่องปลูกอีก ลงมามื้อสองมื้อแล้วบ่ทันแล้ว <laughs> มันหลายหลาย คาแต่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ครับ บ่แล้ว เพราะว่าเฮ็ดกับข้าวให้คนงานนำค่ะ เพิ่นมาขุดมัน สามีเพิ่นขุดมันก็เลยเฮ็ดกับข้าวไปส่งเพิ่น เจ้าของก็ปลูกผักอยู่เฮือน เพราะว่ามันมีเวลาแค่เสาร์อาทิตย์แล้ว จันทร์ถึงศุกร์มันก็เฮ็ดได้อยู่ค่ะ แต่ว่ามันหั้นสิฟ้าวโพด เพราะว่ามันก็จะค่ำ เพราะว่าโบบ่ได้ต่อไฟใส่โรงเรือน ย้านแมงไม้มันพาหมู่มา โบสังเกตเบิ่งน่ะ อีกฝั่งหนึ่งของโรงเรือนโบน่ะ มันจะเป็นคอกงัว คอกงัวน่ะ เปิดไฟไว้ตลอดค่ะ พวกผักที่อยู่ฝั่งทางนี้สิใหญ่ช้ากว่า คือหมู่ผักพุ่มใหญ่ส่ำนี้เลย เจ้าของยังอยู่น้อยๆ หนึ่ง <laughs> เหมือนเขาต้องการพักผ่อนจากแสงแดด ตอนนี้โบเลยสั่งซื้อเมล็ดพันธุ์มาแบบสองแบบเลย ทั้งแบบฟิลเลย์ ตัวนี้เป็นเมล็ดขาวค่ะ ลืมบอก เป็นเมล็ดขาวอยู่นี่อยู่ 100 ซองค่ะ เอ้ย 100 ซอง 100 เมล็ดค่ะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งโบกำลังสั่งมาปลูกอีกคนละพันธุ์ ตัวนั้นเมล็ดดำค่ะ บ่ทันฮู้ว่าสิเป็นจั่งใด แล้วตัวนั้นจะแพงแฮง มีฮอยหนอน เห็นบ่ แล้วก็คอมเมนต์ในวิดีโอน่ะ ช่วงนี้โบก็จะตอบช้าแหน่นะคะ เพราะว่าเฮ็ดหลายแนว แต่ว่าก็พยายามไปตอบให้คุณผู้ชมอยู่ เดี๋ยวคุณผู้ชมสิบ่เข้ามาหาอีก แต่ว่าแนวใดที่โบบ่ฮู้ โบก็บ่ได้ตอบไปเนาะค่ะ ก็ได้ทักทายไว้อยู่ ตัวใดที่เฮาบ่ฮู้จริง เฮาก็จะบ่เว้า เฮาเว้าส่ำใดเฮาฮู้ บ่แถ รอบนี้โบปลูกอยู่ ที่โบเก็บล่าสุดนี่คือสามแปลง สี่แปลง คือแปลงหนึ่ง 12 กล่อง <laughs> บ่เอิ้นเป็นแปลง เสียหายประมาณแปลงหนึ่งค่ะ รวมๆ กันแล้ว เสียหายจากหนอน คันย้อนว่าป้องกันได้เนี่ยค่ะ ก็ป้องกันได้ระดับหนึ่ง บ่ได้ป้องกันได้เบิด ถามบ่ว่าโบมีวิธีการจัดการอย่างใดก็คือ ก็ประสบปัญหาคือกัน คือน้ำส้มควันไม้โบอันฉีดน่ะ ใส่โบเพิ่มเป็น 5 ซีซีต่อน้ำ 1 ลิตร แล้วก็ฉีด 3 มื้อเทื่อ มันก็ยังมาอีก เพราะว่าโบบ่ได้ใส่มุ้ง คันใส่อีกอะ สิเปลืองไปอีก เห็นอยู่ก็จับออกแต่กะบ่เบิด มันน่าจะมีแมลง พวกแมลงมา มานำพวกแมลง ย้านต้องปี้เบิ่งทุกอัน ย้านมันอยู่นำหมู่นี่ มื้อนี้ก็หน้าแลหน้าดำ เฮ็ดเวียก ค่อนข้างที่จะแดดแฮงอยู่ค่ะมื้อนี้ แต่มื้อวานนี่ผัดครึ้ม ครึ้มแน่อยู่ค่ะ จะหันลม มื้อนี้วันอาทิตย์ ไคแน่ มื้ออื่นวันหยุดอีกก็สิได้ต่อ เฮ็ดงานต่อ ก็สิลงแปลงสวนต่อค่ะ เรียบร้อยค่ะ สำหรับมื้อนี้ พามากินผักเล่นกับยำ มื้อนี้คุณผู้ชมได้หยังกินเที่ยงค่ะ คอมเมนต์บอกไว้ใต้วิดีโอเลยค่ะ เพื่อเป็นแบบไอเดียเมนูในเทื่อหน้าค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็มาพบปะแล้วก็เว้าเล่นเว้าเรื่อยเปื่อยกับคุณผู้ชมค่ะ มื้อนี้ก็บ่มีสาระหยังนะคะ มากินอ่างซื่อๆ ขอให้คุณผู้ชมปลูกผักอย่างมีความสุขกันแล้วกันค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกๆ การติดตามค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ ผักติดแข้ว